อีกหนึ่งเรื่องที่รัฐบาลกำลังผลักดันนะคะ ซึ่งที่จังหวัดเชียงใหม่เองค่ะ ก็มีศิลปะด้านการแสดงเป็นที่นิยมเฉพาะกลุ่มค่ะ หากได้รับการสนับสนุนมากพอก็จะสามารถสร้างอำนาจเชิงวัฒนธรรมในสเกลที่ใหญ่ขึ้นในอนาคต และสอดคล้องกับนโยบายผลักดันซอฟต์พาวเวอร์ของรัฐบาล ไปติดตามได้จากรายงานค่ะ
การแสดงศิลปะผ่านร่างกายหรือ Performance Art กำลังเป็นที่นิยมในจังหวัดเชียงใหม่ เรียกได้ว่าเป็นศูนย์กลางใหญ่ของนักสร้างสรรค์และนักการละครที่จะเข้ามาร่วมถ่ายทอดผลงานศิลปะ ซึ่งในขณะนี้ยังได้รับการสนับสนุนที่ไม่เพียงพอ ที่จะช่วยส่งเสริมให้การแสดงศิลปะนั้น ได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของการผลักดันเศรษฐกิจในจังหวัดเชียงใหม่ Performance Art เป็นศิลปะแขนงหนึ่งที่ใช้การเคลื่อนไหวของร่างกาย แสดงด้วยท่าทาง การกระทำ เพื่อสื่อสารประเด็นทางสังคม หรือถ่ายทอดเรื่องราวของชีวิต คล้ายกับละครเวทีที่ไม่มีเสียงพูด ซึ่งผู้ชมจะได้รับสารที่แตกต่างกัน ขึ้นอยู่กับประสบการณ์ร่วมกับการแสดงนั้นๆ นับเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของ Performance Art ซึ่งการแสดงศิลปะดังกล่าว เป็นที่รู้จักเฉพาะกลุ่ม ทั้งที่มีความเป็นสากลด้านนักการละครระบุว่า ปัจจุบันยังขาดการส่งเสริมที่จะช่วยสร้างกระแสให้ Performance Art กลายเป็นที่นิยมได้
จริงๆอ่ะถ้าถ้ามันได้รับการ funding เรื่องเรื่องหรือว่าทำให้อาชีพ การแสดงอะไรพวกเนี้ยครับมันเข้าไปอยู่ในระบบของรัฐจริงๆอะไรเงี้ยครับหรือว่าได้รับการสนับสนุนจากรัฐบ้าง หรือว่าได้รับการอำนวยความสะดวกบ้างอะไรเงี้ยครับพวกการประสานงานพื้นที่ หรือว่าการโปรโมทอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันก็จะการทำงานมันก็จะสนุกขึ้นนะครับเออผมว่าคนหน้าใหม่ๆ มันก็จะแบบอยากเข้ามามากขึ้นอะไรเงี้ยเออเออเออ
Now it's very active in Chiang Mai, and I saw many, many young, young generation performer. Uh, so I think will be very interesting, and and also uh, now it's using the old building. Yeah, so I think uh, will be very, very interesting.
เมื่ออ้างอิงจากการสำรวจศักยภาพด้านซอฟต์พาวเวอร์ Global Soft Power Index สองพันยี่สิบสาม จำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ประเทศ ประเทศไทยติดอันดับที่ สี่สิบเอ็ด ของโลก จัดเป็นประเทศที่มีต้นทุน แต่ยังขาดการพัฒนาที่ต่อเนื่อง
เนื่องด้วยความเป็นเมืองท่องเที่ยวแบบนี้มันก็มีโอกาสที่จะสร้างสรรค์ให้เกิดเป็นเมืองที่สร้างสรรค์งานศิลปะได้เยอะ โดยเฉพาะสิ่งที่เรียกว่าเป็น งานเทศงานเทศกาล เพราะเชียงใหม่จริงๆเมื่อสองปีที่แล้วก็ได้รับรางวัลเป็นเมืองเทศกาลโลกนะครับมีศักดิ์และสีเท่ากับเมืองเทศกาลโลกอื่นๆ ซึ่งสามารถคนในในเชียงใหม่เองคนในพื้นที่เองเนี่ยสามารถที่เราเราจะ ภาคภูมิใจหรือเรามีกำลังที่อยากจะส่งเสริมให้เกิดการสร้างกระแสการสร้างกิจกรรมที่เรียกว่า festival นะครับนะเทศกาลต่างๆได้โดยเฉพาะเทศกาลละครเทศกาลการแสดงต่างๆนะครับ
นอกจากมุมมองของนักการละครเองแล้ว ทางด้านสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจสร้างสรรค์ หรือ ที ซี ดี ซี สนับสนุนเปิดพื้นที่งานเทศกาลเชียงใหม่ในทุกปี เพื่อให้นักสร้างสรรค์ได้เข้ามาแสดงศักยภาพ ซึ่งจะสามารถดึงดูดนักท่องเที่ยว ให้เข้ามาเป็นหนึ่งในกลไกของการผลักดันเศรษฐกิจได้
ใช่ค่ะ อย่างเรื่องการแสดง performing art เนี่ย คือเรามองว่าเรามองว่าพื้นที่ของย่านสร้างสรรค์เปรียบเสมือนเวที เทศกาลก็เหมือนเป็นเวทีที่ เป็นคนที่ไปทำหน้าที่โปรโมทเวทีนั้นอะว่าบางครั้งสิ่งที่มันเป็นแบบ ปัญหา ที่แบบเหมือนเอ้ยมันเหมือนมันเป็นจุดขวางกั้นเล็กๆ ก็คือไม่มีโอกาสที่จะได้แสดงศักยภาพนั้น ตัวเทศกาลก็เลยเหมือนทำหน้าที่เป็นเวทีที่มา มาทำกัน
ความหวังในการเติบโตของ Performance Art ในรัฐบาลชุดปัจจุบัน ที่ให้ความสำคัญกับการขับเคลื่อนซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทย ซึ่งเป็นนโยบายหลักที่จะพัฒนาอุตสาหกรรมด้านอื่นภายในประเทศอีก สิบเอ็ด ด้าน เป็นที่น่าจับตามองในอนาคตสำหรับการเติบโตในย่านสร้างสรรค์ในจังหวัดเชียงใหม่ ทางนี้ถ้าพูดถึงเรื่องการผลักดันอุตสาหกรรมด้านศิลปะ สิ่งสิ่งหนึ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้อย่างนโยบายของรัฐร่วมกับเอกชน ทักกา Thailand Creative Content Agency ที่จะสนับสนุนโครงสร้างพื้นฐานขยายฐาน ที ซี ดี ซี ทั่วทุกจังหวัด เพื่อชูความเป็นซอฟต์พาวเวอร์ แสดงความเป็นเอกลักษณ์ของประเทศไทย มนัสนันท์ไตรรส รายงาน